ออกกำลังกายเบาๆ พอจะช่วยให้เรามีหุ่นดีได้ไหมนะครับ คือผมอยากจะบอกครับว่าคำถามนี้เป็นอีกคำถามที่ผมเจอเยอะมากเลยนะ <laughs> คือผมอยากจะขออนุญาตถามกลับแบบนี้เลยก็แล้วกันนะครับว่าถ้าสำหรับคุณแล้วอ่ะคนที่เขาหุ่นดีแบบหุ่นดีจริงๆนะมีความแบบมีความเป๊ะมีความปังมีร่อง11มีซิกแพคมีกล้ามเนื้อคุณคิดว่าคนกลุ่มนี้พอออกกำลังกายเบาไหม <laughs> ซึ่งผมเชื่อว่าคุณคงจะพอรู้คำตอบกันอยู่แล้วแหละนะครับดังนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าถามผมว่าการออกกำลังกายเบาๆพอจะช่วยให้มีหุ่นดีได้ไหมมันก็คงยังไม่สามารถแต่ถ้าเอาในแง่ของสุขภาพเฮ้ยอาจจะทำให้ดีขึ้นได้หรือในเชิงของการลดความอ้วนในเลเวลเริ่มต้นก็พอจะช่วยได้อันนี้ขออนุญาตตัดเรื่องการคุมอาหารออกไปก่อนนะครับแต่เอาเป็นว่าหลักๆก็คือประมาณนี้ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีหุ่นดีแบบ มีเป้าหมายแบบ ดาราไอดอลนายแบบนางแบบที่เราอยากมีแบบอย่างตามเขาจริงๆอย่างเงี้ยครับที่มีความเป๊ะมีความปังดังนั้นอย่างที่ผมบอกครับเขากลุ่มนี้ไม่ออกกำลังกายเบาแน่นอนเขาก็ต้องออกกำลังกายที่มันหนักพอสมควรแล้วก็ต้องออกที่มันตอบโจทย์ด้วยเช่นการทำ weight training ควบคู่ cardio และในระยะเวลาที่มันเหมาะสมหลักๆประมาณนี้แล้วคุณก็ลองพาตัวเองนี่แหละไปเปรียบเทียบแล้วลองไปเช็คกับเขาสิว่าเลเวลการออกกำลังกายคุณกับเขาอ่ะมันเป็นยังไงถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้หุ่นแบบเขาคุณก็ออกกำลังกายให้เท่าเขาและแน่นอนนะครับก็คือเป็นในเรื่องของการคุมอาหารและการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยถ้าคุณทำได้หุ่นเป๊ะหุ่นปังไม่ไกลเกินฝันแน่นอนละครับ